สวัสดีค่ะ Good Morning Simple a เ s w e r ประเภทที่6กรกยวิเศษอาตารับยืนยันปฏิเสธ Answer of Exit Confirm หรืออนิกจทีดนะคะได้แก่ Answer Yes No Not a t all, Perhap Certainly Surely ายออนมีเมยพอบบอลเลยค่ะ,ะตัวอย่างนะคะ I do not understand her ฉันไม่เข้าใจเธออชเ i ท l หลคเธอจะมาอย่างแน่นอน้วขอให้มีความสุขไม่เจ็บใครล่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ Good o มอ o r n i n g